สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พาทุกคนมาที่ พิษณุโลกนะครับวัดพระพุทธชินราชนะครับ
แวะมาแวะมาตรงนี้นะครับนะ แวะมาตรงนี้ก็จะมีของหวานมาแจกให้ครับมีกล้วยแจก
องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อองค์ดำนะ หลวงพ่อดำ สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ห้านะ
นี่ผลิตต้นนี้เด็กไม่มี
นี่เป็นองค์สมเด็จพระพุทธชินราชนะครับ ก็ตรง ซ้ายขวานี้ก็เป็น สาวกของพระพุทธเจ้าพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร เขาว่ากันว่าจะมีองค์หนึ่งครับพระโมคคัลลานะกับสารีบุตรนี่เป็น องค์หนึ่งจะเป็นทำด้วยไม้นะแต่องค์หนึ่งทำด้วยสำริดนะ แต่ไม่รู้ว่าองค์ไหนทำด้วยไม้นะ สมเด็จพระพุทธชินราชนี่ก็ ถือว่าเป็น พระองค์ที่สวยงามที่สุดในโลกแล้ว เป็นประติมากรรม ปลายสุโขทัยนะครับ สร้างขึ้นสมัยพญาลิไทย วันนี้ก็ ตรงกับวันที่ สิบ สิบมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ ตรงกับวันเด็กพอดีนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาขอพร สมเด็จพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัด วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ราชวรมหาวิหาร ก็เป็น อารามหลวงชั้นเอกนะครับ ชนิดราชวรมหาวิหารนะครับ จังหวัดพิษณุโลก
นี่ ผู้ทำเอามารับขึ้นเตากันมา เอาไปหนึ่งตัวเอ้ยขอบคุณครับมาร่วมกิจกรรมกันอ่าจับหนึ่งอัน เออเราไปให้
ฝั่งถนนอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็น วัดนางพญา เดี๋ยวเราจะไปไหว้
ตอนนี้
วัดนางพญา ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน ตรงนี้เป็นภายในโบสถ์ของวัดนางพญานะครับ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชจำลอง แต่องค์นี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ ฝั่งวัดนางพญาก็จะเป็นสมเด็จนางพญาเรือนแก้ว สวยงามเหมือนกันนะ องค์นี้คงเป็นพระธาตุองค์เก่า ก็ได้สร้างโบสถ์ล้อมไว้นะเป็น
เราเดินทางมาจากพิษณุโลกเราก็ต่อกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันเลยนะครับ ก็เดินทางมา ประมาณหนึ่งร้อยกว่ากิโลหน่อยๆครับ ร้อยห้าร้อยสิบกิโล ก็ถึงครับ วันนี้ก็เป็นวันเด็กนะครับ ตรงกับวันเด็ก วันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นวันเสาร์ครับ วันหยุด ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ แต่ก็พอดีครับ ไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่ ไม่ติด ถ้ามาตรงกับเทศกาลก็จะ ทางขึ้นก็จะแน่นครับ ติดครับ มาช่วงนี้พอดีครับ ก็หลังๆปีใหม่มามีเครื่องประดับนะครับ แก้วแหวนเงินทอง มีสร้อย ห้องนี้ก็เป็นใต้ฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ก็มากับขอพรต่อไปผมจะพาทุกคนขึ้นไปใต้ฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ มากันรอบแรกตั้งแต่ปีที่แล้วไม่เคยได้ขึ้นนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดี เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปนะครับ เขาเรียกว่าสะดือพระเจ้าห้าพระองค์ เป็นหมุดนะครับ อยู่ใต้ฐานองค์พระเลยนะครับชมวิวจากด้านบนนะครับ ตั้งอยู่บนยอดเขา เราก็จะนำผ้าไตรนะครับ คนละผืนครับ เดินอ้อมสามรอบนะครับ เดินอ้อมเดินวนสามรอบ นี่เป็นฐานบัวนะครับ ที่เป็นสะดือหรือหมุด ใต้องค์ พระธาตุพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ หลวงพ่อกำลังบรรยายว่า เป็นเพชร ที่ทำจากเพชรแท้นะครับ เอามาจากอิตาลี มูลค่า สามร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ นี่ครับ สามชั้นนี่ครับที่มองเห็นนะครับ หลวงพ่อกำลังบรรยายอยู่ แล้วก็ช่อด้านบน ที่ห้อยอยู่ด้านบน มูลค่าก็เป็น สิบ ล้านบาทนะครับ เนี่ยช่อนี้ครับ ช่อที่เป็นสามเหลี่ยม ทำจากเพชรอิตาลี มูลค่าสูงมากครับ หลวงพ่อบอกว่า ไม่ได้เปิดขึ้นมาให้ได้ง่ายๆนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่โชคดีมากๆครับ เพราะว่าแต่ก่อนนี้ถ้า ใครจะขึ้นมาตรงนี้ได้ก็ต้องนั่งสมาธิให้ได้สามวันนะครับ หลวงพ่อบอก ถึงจะขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำการขอพร เผื่อท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆทุกคน ที่ไม่เคยได้มีโอกาสได้ไปนะครับ ฐานพระพุทธเจ้ารวมทั้งฉัตรด้านบนนี่ครับ นี่ครับฉัตรฉัตรด้านบน ทำด้วยเพชร ถือว่ามีมูลค่ามาก และก็ศักดิ์สิทธิ์มาก เดี๋ยวหลวงพ่อก็จะเป็นคนกล่าวนำ ขอพรนะครับ ถือว่าโอกาส โอกาสดีมากๆนะครับ ถือว่ามีโชค ที่ได้ขึ้นมา วิวทะเลภูเขานะครับ อยู่จุดสูงเลย มองไปก็เห็นเขาซ้อนๆกันอยู่หลายลูก เป็นทิวทะเลเลยนะครับ มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่รู้สึกเบื่อนะครับ เพราะว่า เห็นแล้วเหมือนกับ สวยงาม ลงตัวไปหมดเลยนะครับ ถ้ามีโอกาส ครั้งหน้าก็คงจะมาอีก ในวาระขึ้นปีใหม่ก็ขออวยพร อวยชัยให้เพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามารับชม มีสุขภาพกายแข็งแรง ทำการงานสิ่งใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำกิจการสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นบุญด้วยครับที่ได้เห็น หลักหมุดสะดือของ พระเจ้าห้าพระองค์เพราะว่าโอกาสน้อยมาก ที่คนจะได้ขึ้นมา วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ วันเด็กแห่งชาติ วันที่สิบ มกราคมสองห้าหกเก้านี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจังหวะที่ดีด้วยนะครับ ได้มีโอกาสได้เห็น วันนี้ก็เดี๋ยวลา เพื่อนๆทุกคนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Before walking into Phra Maha Chedi, please take off your much.
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์ กรุณาถอดรองเท้า
Chedi, please take off your shoes. Please put it on the shoe rack on the right hand side.